โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกอง
แนะนำตัวให้รู้จักนิดนึงครับ
ครับ ผมเภสัชกรยังชินแก้วชัยเจริญกิจครับ
ครับผม เขียนหนังสือเรื่อง
ผมเขียนหนังสือเนี่ยเล่มนี้เล่มใหม่ล่าสุดของผมเลยลำไส้สมองที่สองของมนุษย์นะครับเป็นหนังสือเป็นเรื่องเล่า กึ่งวิชาการแต่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าสบายๆครับแต่จะมีความรู้ด้านสุขภาพแฝงอยู่ข้างในอ่านง่ายๆแต่ได้ความรู้
ทำไมต้องเน้นไปที่ลำไส้ทำไมถึงบอกว่าลำไส้มันเป็นสมองของมนุษย์ลองเกริ่นอธิบายให้ฟัง
อ๋อได้ครับ คือเรามักจะคิดว่าสมองเราเนี่ยเป็นตัวที่คิดอะไรทุกอย่าง ทุกอย่างที่เราทำเกิดจากสมองของเราใช่ไหมครับแต่ว่า เรารู้กันมานานแล้วแหละว่า จริงๆแล้วมันมีการสื่อสัญญาณระหว่างลำไส้เรากับสมองเนี่ยมันมีการทำงานร่วมกันตลอดเวลาโดยที่ ในสมองเรามีเซลล์ประสาทอยู่ในลำไส้ก็มีเซลล์ประสาท เซลล์ประสาทในลำไส้สามารถทำงานเองโดยที่ไม่ขึ้นกับสมองแต่ทั้งสองอย่างทำงานสัมพันธ์กันตรงนี้ก็เป็นสาเหตุว่า เราก็อยากจะให้รู้ว่าทำไม ลำไส้ก็สำคัญนะ คราวนี้ในลำไส้เองก็ยังไม่ใช่มีแค่เซลล์ประสาทยังมีพวกจุลินทรีย์มากมายอาศัยอยู่ พวกนี้ทำงานร่วมกับลำไส้อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้มันจะทำงานร่วมกันแบบเป็นระบบเลยอารมณ์ของเราภูมิคุ้มกันของเราหลายสิ่งหลายอย่าง ตรงนี้ก็ ถ้าเรา ได้ฟังเนี่ยบางทีเราไม่เข้าใจแต่ถ้าเป็นหนังสือเนี่ยในหนังสือที่ ผมจะพยายามที่จะประมวลหลายๆอย่างซึ่งมันเป็นเรื่องเข้าใจยากๆพอเราอ่านไปจะรู้สึกเรียนรู้เป็นระบบเข้าไปง่ายๆแล้วจะมี ภาพมีจินตนาการให้เข้าใจได้มากขึ้นนะว่า อ่านจบแล้วเราจะรู้สึกว่า เราจะดูแลตัวเองยังไง สิ่งที่เรากินจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกอยากจะให้คนได้อ่าน ครับ
คือเป็นหนังสือความรู้เกี่ยวกับสุขภาพเล่มหนึ่งเลย
กึ่งๆครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นความรู้หนักๆแต่เป็นความรู้ที่เรา ใกล้ๆกึ่งนิยายเอาเข้ามามีตัวละครที่จะเป็นตัว มีชีวิต ที่เล่าเรื่อง แต่หลายเรื่องก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่ผมประสบด้วยตัวเองมาก็ มาประมวลเขียนลงในนี้
ครับผมคนที่อ่านเนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องมีปัญหาเรื่องลำไส้แล้วมาอ่านหรือว่าคนทั่วไปอ่านได้เพื่อป้องกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
พร้อมคือ ไม่จำเป็นเลยครับหนังสือเล่มนี้เนี่ย ถ้าคนมีประสบม
ปัญหาเรื่อีง
ปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็อ่านได้ดีแต่ถ้า
ระบบขับถ่าย
ยังไม่มีปัญหาก็อ่านแล้วเราจะได้เข้าใจวิธีการป้องกันตัวเองขณะเดียวกันผมว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเหมาะกับแพทย์ เภสัชกรและพยาบาลด้วยนะครับที่มีความรู้ ถ้าท่านเอาเรื่องนี้ไปอ่านเนี่ยท่านจะเภสัชกรแพทย์ต่างๆจะมีจินตนาการมากขึ้นในการที่จะประมวลวิธีการดูแลร่างกายดูแลรักษาคนไข้ได้ดีขึ้นด้วยจริงๆก็อ่านได้ทั้งผู้มีความรู้ด้านสาธารณสุขและ
อืม
ผู้คนทั่วไปที่
ทั่วไป
ไม่จำเป็นต้องมีความรู้ก็อ่านได้
ได้ครับผม
เป็นสไตล์ของผมครับเพราะว่าผมเองเนี่ยขอโทษนะฮะ
ครับผม ครับผม
ผมเองก็เคยเขียนหนังสือเล่มนี้ออกมานิทานการเงิน
อืม
เล่มนี้ได้เป็นหนังสืออ่านนอกเวลา ของนักเรียนมัธยมปลาย
อืม
นะครับ อันนี้เกี่ยวกับเงินที่เป็นนิทานง่ายๆครับที่เอามาเอาเรื่องการเงินมาเขียนให้ เข้าใจง่ายขึ้นก็เป็นเรื่องหนึ่งอันนี้พิมพ์ครั้งที่13ละเล่มนี้
อืมพิมพ์กับมติชนนะเล่ม
ครับผมอันนี้พิมพ์โดยมติชนครับ
ได้ ส่วนในเรื่องที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพหรือทางการแพทย์อะไรเนี่ย
ครับ
เคยเขียนก่อนเล่น
อ๋อ
อ่ะ
ไม่เลยเล่มนี้เป็นเล่มแรกที่เอา
เป็นเล่มแรก
เป็นการเขียนสุภาพแรกของผมเลยแล้วก็ ทำแล้วผมคิดว่า ก่อนจะเขียนเนี่ยบอกจริงๆไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าการเอาวิชาการหนักๆมาเขียนให้คนเข้าใจเนี่ยเป็นเรื่องที่ยาก ผมก็เลย พยายามที่จะทำแล้วก็เนื่องจากเดี๋ยวนี้เราดีอ่ะมันมีเครื่องมือมี AI ช่วยอ่ะ AI เป็นตัวที่เรา ทำให้เราประมวลข้อมูลได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นเราก็สามารถนำข้อมูลตรงนั้นเนี่ย มายำมาคิด แล้วก็ เขียนต่างๆออกมาได้ดีขึ้นเลยทำได้สำเร็จจน เป็นอีกเล่มที่พอใจเขียนจบแล้วรู้สึกพอใจมาก
ได้ครับเล่มนี้ในงานหนังสือหาซื้อได้ที่ไหนแล้วก็หลังจากงานหนังสือซื้อที่ไหนอะไร
ครับ ปัจจุบันนี้เรามีขายอยู่ที่เดียวที่บูธ E 26 นะครับในศูนย์
บวจ
ในของหนังสือวจนี่นะครับ
ครับผม
แต่ว่าหลังจากนี้ไปถ้ายังมีเหลือเราคงจะไปจำหน่ายตามออนไลน์มากกว่า
ครับในเฟซสั่งซื้อจาก Facebook ได้
ครับใช่ครับ
Facebook คุณ Facebook ชื่ออะไรครับ
Facebook คุณเรืองเดชก็ได้ครับหรือของผม ยังชินแก้วชัยเจริญกิจเนี่ยได้ฮะเภสัชกรนักเขียน Facebook ผมยังชินเภสัชกรนักเขียนครับ
โอเคครับผมขอให้หนังสือขายดีนะครับขอบพระคุณมาก
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก